ครับตอนนี้ก็รอแฟนนะครับแฟนไปซื้อของ ก็จะตั้งกล้องไว้ตรงนี้เก็บภาพกิจกรรมที่เราสองคนทำร่วมกันนะครับ ซื้อของมาเปล่า
ซื้อมาแล้วนี่ไง
นั่งดิ กินน้ำมาด้วย
ไม่เอา ก็เหนื่อยไง
ไม่ต้องคิดมาก แค่โฆษณา ACNE Lotion บัตรสเปรย์ใหม่ ควบคุมความมันลดการอุดตัน ช่วยทำให้สิวแห้งจากดรสมชาย